เมตตาปรมาธบารมีการสละพระชนชีพของพระโพธิสัตว์เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราสีมีอมาตย์ของพระองค์คนหนึ่งประพฤติมิดีมิร้ายกับนางสนมข้างในพระเจ้าพาราสีจึงโปรดให้ในประเทศเสียจากแว่นแคว้นของพระองค์อมาตย์ผู้นั้นต้องระหโกระเหินไปถึงเมืองสาวัตถี สมัครรับราชการด้วยความขยันขันแข็งจนกระทั่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าโกศลเมื่อได้โอกาสจึงกราบทูลยุยงให้พระเจ้าโกศลทุบพิเศษแคว้นโกศลยกกองทัพไปประชิดพระนครทางเมืองพระนศีไม่ทันรู้ตัวเมื่อถูกล้อมจำต้องยอมแพ้โดยดี พระเจ้าทุพพิเศษรับสั่งให้จับพระเจ้าพราณศีมัดพระหัตไพล่หลังจับใส่สาแรกให้พระเสียรห้อยลงโปรดให้แขวนประจานไว้ที่ประตูพระนครพระเจ้าพรณสีเมื่อถูกลงกรรมกรเช่นนั้นทรงปรารพบถึงพระเจ้าโกศลว่าประพฤติอย่างโจรแท้แท้ไม่ทําอย่างกษัตริย์เลยทรงสังเวชพระไทย ทรงเจริญเมตตาพรหมวิหารทำกสินกรรมภาวนาเจริญฌานยังฌานให้เกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรมนั้นเครื่องพันธนาการก็หลุดออกหมดพระองค์ทรงประทับนั่งขัดบัลลังตั้งพระกายตรงดำรงพระสติมั่นทำสมาธิในอากาศฝ่ายพระเจ้าโกศลเมื่อสั่งให้จัดการลงทันแล้ว ทรงฉลองชัยชนะอยู่ขณะนั้นเองพระวารากายของพระองค์เร่าร้อนกระลนกระวายเหลือกำลังรับสั่งว่าเราร้อนเหลือเกินทรงกลิ่งพระวารากายไปมาบนภูมิภาคนั้นพอได้พระสติก็ตรัสถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันมีอะไรเป็นเหตุปัจจัยเล่าทำไมฉันถึงร้อนอย่างนี้นะอามาตั้งหลายจึงกราบทูลว่า ขอเดชะพระองค์โปรดให้ทรมานพระราชาผู้ทรงธรรมผู้หาความผิดไม่ได้ถึงปานนั้นด้วยกรรมนั้นแลพระสริระของพระองค์จึงทรงเล่าร้อนเหลือประมาณในทันใดนั้นเองพระองค์ก็มีรับสั่งให้อามาตไปจัดการแก้มัดเจี้ยปล่อยให้พระองค์เป็นอิสระพวกอามาตร,รับพระราชะองค์การแล้วก็ออกไปที่นั้น ได้เห็นพระเจ้าพระาสีประทับคูบัลลังตั้งพระกายตรงทรงเจริญสมาธิอยู่ในอากาศจึงรีบไปกราบทูลให้พระเจ้าโกศลทรงทราบพระองค์ทรงเสด็จไปโดยเร็วทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้วจึงกราบถวายบังคมพระเจ้าพระาสีขอพระราชทานอภัยโทษว่าข้าแต่พระราชาผู้เป็นเอกราชในการก่อน พระองค์ทรงบริโภคเบญจกรรมคุณพลั่งพร้อมปัดนี้พระองค์ถูกทรมานในที่อันไม่สม่ำเสมอเหมือนกับเหวยากที่จะพ้นได้ฉะไหนพระองค์จึงมีได้ลดความผุดผ่องลงเลยทั้งพระชวีวันและพระกำลังก็ยังคงผ่องใสกระปี้กระเปร่าอยู่อย่างเดิมขอเดชะพระโพธิสัตว์ตอบว่า พระสหายทุพพิเศษขันติความอดทนตบะความเพียรเผาบาปได้เป็นที่ปรารถนาพอใจแก่หม่อมชั้นในการก่อนข้าแต่พระสหายเพราะมีความปรารถนาอยู่เช่นนั้นในการก่อนบัดนี้แชไหนเล่าจะละทิ้งผิวพันุ์และกำลังกายอันมีค่าแต่เดิมมาข้าแต่พระสหายผู้เป็นจอมนอรชน สัตว์บุรุษทั้งหลายบรรเทาทุกข์ด้วยความสุขเป็นผู้มีจิตเห็นยิ่งในความสุขและความทุกข์ทั้งสองนั้นแลขยายความว่าอธิวาสนาขันติความอดทนคือความอดกลั้นและตบะจารณาธรรมธรรมคือการประพฤติเพื่อเผาบาปนั้นเป็นที่ปรารถนาของหม่อมชั้นมาแต่เดิมทีเดียว บัดนี้หม่อมชั้นก็ได้ตามความปรารถนานั้นจะพึงละผิวพันธ์และกำลังอันมีมาแต่เดิมนั้นเพราะเหตุไรเล่าพระโพธิสัตว์ทรงแสดงว่าบุคคลธรรมดามีความสุขความทุกข์หรือโทมนตสบุคคลน,นั้นจะต้องละผิวพันธ์และกำลังอันมีมาแต่เดิมและเมื่อจะทรงแสดงสมบัติของตนให้ปรากฏจึงตรัสว่า ข้าแต่พระสหายผู้ทรงยศทรงพระปริชาชานฉลาดหลักแหลมทรงทนทานเพราะทรงอดกลั้นได้กิจที่หม่อมชั้นจะพึงทำคือทานศีลอุโบสถกรรมทั้งหมดนี้หม่อมชั้นได้บำเพ็ญเต็มที่แล้วแต่เดิมมาและเพราะหม่อมชั้นได้ยศที่ไม่เคยได้ในการก่อนคือได้เมตตาภาวนา เพราะเมตตานั้นผิวพันธ์และกำลังวังชาก็งหม่อมชั้นจึงคงมีอยู่บริบูรณ์ชนทั้งหลายที่เป็นสัตว์บุรุษบรรเทาความสุขในราชสมบัติด้วยทุกข์คือถูกสัตดโยนหรือถูกแขวนไว้ที่ประตูเมืองที่พระสหายสร้างมันขึ้นมาหรือบรรเทาทุกข์นั้นได้ดังนี้แลพระโพธิสัตว์เวรคืนราชสมบัติแก่อมาตทั้งหลายแล้ว เสด็จออกพอนวดเปตลือสีเจริญฌานดับขันแล้วก็ไปเกิดในพรมโลกเมตตาที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญในครั้งนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนกับชีวิตของพระองค์พระทรงยอมสละพระชนชีพจึงจัดเป็นเมตตาปรมัตถบารมี